Biobet เจ็ดแปดเก้า ฝากถอนโอนไวด้วยระบบอัตโนมัติ วิธีเข้าเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี แตะที่แถบเข้าเกมด้านล่าง เลือกคำว่า พี จี จะปรากฏเกมของค่าย พี จี มากมาย วันนี้เรามาทดลองเล่นเกม Medusa สอง Medusa สอง เป็นเกมแอนิเมชันภาพสวย โดยเนื้อเรื่องย่อของเกม คือนักรบที่กำลังไล่ฆ่าเมดูซ่าที่กำลังหลบหนี โดยความพิเศษของเกมนี้คือโบนัสซ้อนโบนัส โดยโบนัสแรกเราต้องเก็บอัญมณีถึง สาม เม็ด เก็บได้จากการหมุนธรรมดา สุ่มไหสมบัติโดยจะมีโอกาสหนึ่งในสาม และการเจอเมดูซ่าแล้วเข้าลายคำนวณลายใดก็ได้ที่ไม่ใช่อักษร ถ้าหากไม่เข้าลายคำนวณเมดูซ่าจะทำลายอัญมณีเราหนึ่งเม็ด โดยจะต้องเก็บให้ครบสามเม็ดก่อนที่หลอดสีฟ้าจะหมด หากหลอดสีฟ้าหมดก่อนเราจะต้องเก็บอัญมณีกันใหม่ โบนัสแรกคือการฆ่าเมดูซ่าโดยเข้าลายคำนวณเพื่อทำความเสียหาย หากฆ่าเมดูซ่าได้ทันจะเข้าสู่โบนัสที่สอง โดยจะเพิ่มการหมุนฟรีอีกห้าครั้ง และมีนักรบออกมาสุ่มวาย ทำให้เมื่อเข้าโบนัสจะได้รับรางวัลมากมาย เมดูซ่าสอง เล่นสนุกโบนัสซ้อนโบนัสบวกสะใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แอท ไบโอเบ็ท เจ็ดแปดเก้า เว็บพนันออนไลน์แบบครบครัน การันตีจ่ายจริงของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์